ขอกราบสวัสดีพี่ FC ทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่ได้การไว้วางใจนะครับได้ซื้อขายกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ วันนี้นะครับมีของดีมาฝากพี่ๆ FC กันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมี4องค์ด้วยกันนะครับนะฮะวันนี้นะครับ มาชมองค์แรกกันเลยครับไม่รอช้าแล้วนะครับมาชมองค์แรกกันเลยนะครับนี่ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์3ชั้นนะครับนะฮะพิมพ์3ชั้น นะครับเก่าสวยนะครับนะฮะ นานๆจะได้เจอนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับพิมพ์3ชั้นนี่นานๆจะได้เจอ นะครับนะฮะ นานๆจะได้เจอนะครับนะฮะนานๆจะได้เจอทีนะฮะนี่ครับ สวยๆนะครับกดได้คมชัดลึกจริงๆนะครับนะฮะ กดได้คมชัดลึกจริงๆนะครับนะฮะนี่ฐานนี้เป็นแท่งๆเลยนะครับนะฮะฐานนี้เป็นแท่งๆเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ นะครับนะฮะนี่เนื้อโอ้โหจัดจ้านทีเดียวนะครับนะฮะเนื้อจัดจ้านทีเดียวนะครับ นะฮะเนื้อจัดจ้านทีเดียวนะครับนะฮะมาส่องข้างกันบ้างนะครับนี่ฮะ ข้างประมาณนี้นะครับพี่ FC นะครับ ประมาณนี้นะครับข้างหลังกันบ้างนะครับส่องหลังกันบ้าง นะฮะนี่ ฮะสภาพใช้มานะครับนะฮะขอบพวกนี้ครับ นี่นะครับหลังก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะหลังประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ นี่ดูความคมนะครับคมชัดลึกนะฮะกดได้ดีจริงๆนะครับนะฮะนี่นะครับเนื้อโซนกระดูกนะครับเนื้อจะเป็นเนื้อโซนนิยม นะครับเนี่ยเนื้อโซนนิยมนะครับสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนะฮะสอบถามกันมาได้นะครับผมเปิดแพงไปนะครับพี่ FC ต่อกันมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ ไปให้นะครับเผื่อพี่ FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมยังไม่มีเบอร์ติดต่อกันนะครับนะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่ฮะทีเด็ดของ EP นี้นะครับนะฮะ ทีเด็ดของ EP นี้นะครับนะฮะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนะฮะ พิมพ์นิยมเนื้อออกเขียวๆเลยนะครับนะฮะนี่นะครับ เนื้อออกโซนเขียวเลยนะครับนะฮะ นะครับ เนื้อออกโซนเขียวเลยนะครับผิวตึงๆเลยนะครับนะฮะผิวตึงๆเลยนี่ก้นประมาณนี้นี่นะครับนี่เก่าๆเลยนะครับนะฮะ นะครับ นะฮะนี่ยิ้ม ยิ้มสวยๆเลยนะครับนะฮะยิ้มแบบนี้นะครับ นี่ครับดูหน้าตานะครับนะฮะดูหน้าตานะครับนี่ตรงสังคตินี่จะมีแร่อยู่นะครับนะฮะตรงปลายนี้ฮะ นี่นะครับจีวรนี่เป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับเด้งๆเลยนะครับนะฮะ เด้งๆเลยนะครับนี่ก้น สนิมกินหมดแล้วนะครับรอยตะไบนะครับนะฮะสนิมกินหมดแล้วนะครับ นะฮะ นานๆจะได้เจอนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับไม่ค่อยได้เจอ บ่อยนะครับนะฮะไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะฮะ นี่นะครับน่ารักดีนะครับนะฮะน่ารักดีนะครับนะฮะ น่ารักดีนะครับ นี่ดูความเก่านะครับบ่งบอกถึงอายุพระเลยนะครับนะฮะบ่งบอกถึงอายุพระเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับ น่ารักนะฮะพระองค์นี้น่ารักทีเดียวนะครับนะฮะนี่ เนื้อนี่เขียวปัดเลยนะครับนะฮะเนื้อนี่เขียวปัดเลยนะครับ นี่พิมพ์ทรงนี่ครับหลังตรงๆเลยนะครับนะฮะหลังตรงๆเลยนะครับ นี่ สวยงามทีเดียวนะครับนะฮะสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนะฮะ สอบถามกันมาได้เลยนะครับ องค์ต่อไปกันนะครับนะฮะนี่เป็นพระรอดนะครับหนองมนนะครับพิมพ์เล็กนะฮะองค์นี้นะครับเนื้อจัดจ้านทีเดียวนะครับนะฮะเนื้อจัดจ้านทีเดียว นะครับพอดีพระเพิ่ง มาถึง นะฮะก็เลยแกะมาแบ่งปันให้พี่ FC กันนะครับนะฮะนี่เลยนะครับโอ้โหนี่ นะครับดูไขนะครับดูไขนะฮะ มีเห็นสนิมแดงประปรายนะครับนะฮะเห็นสนิมแดงประปรายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมีสนิมแดงนะครับนะฮะนี่ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับพี่ FC นะฮะนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนะฮะสอบถามกันมาได้เลยนะครับน่ารักน่าใช้ทีเดียวนะครับ นะฮะน่ารักน่าใช้ทีเดียว นะครับ นี่นานๆจะได้เจอนะครับนะฮะนานๆจะได้เจอถ้าอยู่มือใหญ่นี่ ถ้าอยู่มือใหญ่ๆนี่ต้องมี 17,000 18,000นะครับพระองค์นี้นะครับนะฮะ เผลอแตะ 20,000นะครับนะฮะ อันนี้เปิดกันไม่แพงนะครับนะฮะสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับพี่ FC นะฮะสอบถามกันมาได้เลยนะครับ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนะฮะนี่เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเหลือจาก EP ต้นๆนู่นแหละนะฮะพอดี ราคาไม่โดนกันนะครับก็เลยเอามาเปิดใหม่นะครับนะฮะนี่ ราคาไม่โดนกันนะครับนะฮะราคาไม่โดนกัน นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับดูแต่งมือนี่นะฮะแทงมือนี่ฮะ ดูเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะครับนะฮะเก็บรายละเอียดดีมากเลย นะครับนะฮะนี่ได้เดิมๆเลยนะครับนะฮะเดิมๆเลย นะครับนี่หลังเนี่ยครับ นี่ชมหลังกันนะครับนี่หลังประมาณนี้นะครับ นะฮะหลังประมาณนี้นะครับนะฮะ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนะฮะผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ผมเปิดแพงไปนะครับพี่ FC ต่อกันมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ต่อกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะ หาเบอร์โทรให้นะครับนะฮะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เผื่อพี่ FC ที่ยังไม่มีเบอร์โทรติดต่อกันนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชม นะฮะนี่2เบอร์นี้เลยนะครับฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะ หรือจะสแกนนะครับ QR code นะครับจะไวดีนะฮะนี่นะครับ นะฮะ นี่ฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับติดต่อได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับนะฮะ ติดต่อได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับนะฮะ EP นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ นะฮะขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ